สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า โดนดูถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้องอยู่เฉย หรือจะสู้ดี อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องตีความนะครับ การสู้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตอบโต้ด้วยพลังที่เป็นลบนะฮะ แต่เรากำลังพูดถึงว่าเราจะสู้ด้วยการเปลี่ยนมันเนี่ยให้เป็นพลังบวกกับเราอย่างไรนะครับ เราอยู่ในโลกที่มันหนีไม่พ้นนะครับ การถูกดูถูกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เจอกันได้ทุกคนอยู่แล้ว และบางทีเราเองก็นะ ก็อาจจะเป็นคนที่ดูถูกคนอื่น ทั้งรู้ตัว ทั้งไม่รู้ตัวก็ได้ หรือทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ การดูถูกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่โดนดูถูกเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราโดน เอ่อ คือมันไม่ได้มีอาการบาดเจ็บทางร่างกายเนาะ เวลาใครดูถูกเราอะ แต่มันเหมือนมีอาการบาดเจ็บทางจิตใจนะ มันรู้สึกเจ็บ มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกรับมันไม่ไหวนะ แล้วก็เสียหน้าจะอะไรต่างๆมากมาย มันแล้วแต่เรื่องที่เราโดนดูถูกนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรา เอ่อ ใจรุ่มๆนะ กลับมานั่งนึก นั่งมองกันดีๆนะครับ ไอ้คำดูถูกเนี่ย หรือการถูกดูถูกเนี่ย เอาเข้าจริงมันไม่ได้บอกว่าเราเป็น เป็นใคร หรือมันไม่ได้บอกว่าเราแย่ขนาดไหน ตามที่เขาพูดนะ ยกเว้นเสียแต่ว่าเราอะยอมรับและทำตามที่เขาดูถูก หรือมันไม่ใช่คำดูถูก มันเป็นเรื่องจริง เออ บางทีต้องแยกให้ออกนะ ถ้าเราเป็น loser จริงๆ พ่ายแพ้จริงๆ การดูถูกมันก็อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงอะที่เราพ่ายแพ้ ที่เราเป็น loser ใช่ไหม แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ย ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่า เออ เราเป็นแบบนั้น แต่เรากำลังโดนใครสักคนในที่ทำงานดูถูกอย่างเงี้ย ดังนั้นการที่เราโดนใครดูถูกแล้วถ้าเรื่องนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงเนี่ย มันก็โอเคแล้วใช่ไหม แต่ไอ้คำดูถูกที่มันออกจากปากของคนเหล่านั้น ที่มาว่าเราทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงเนี่ย มันกำลังสื่อให้เราได้เห็นนะครับว่า ไอ้คนที่ดูถูกเราอะ นิสัย พฤติกรรม หรือสันดานของเขาเป็นคนแบบไหนนั่นเองนะฮะ ถ้าเรากำลังเจอสถานการณ์ที่โดนใครก็ตามดูถูก แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริง ลองมาเปลี่ยนวิธีรับมือกันใหม่ดีกว่า ให้คำพูดเหล่านั้นน่ะ มันมาเป็นพลังบวกให้กับเรา แทนที่จะให้คำพูดเหล่านั้นน่ะ มันมาทำลายและทำร้ายเรานั่นเองนะครับ มาดูกันทีละข้อเนาะ ข้อที่หนึ่ง ไอ้คำดูถูกเหล่านี้ที่เราโดนมาเนี่ย มันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้าง เราควรจะต้องเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆก่อนนะ นะครับ ง่ายๆเลย back to basic เลยนะ ว่า ไอ้คำที่เขาดูถูกเราเนี่ย มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคนพูด เออ คำพูดนี้มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับคนพูด ซึ่งเป็นไปได้คนดูถูกเราก็อาจจะเป็นคนที่เสียผลประโยชน์ เพราะเราอาจจะได้ผลประโยชน์ในสิ่งที่เขาอยากได้ก็ได้ หรือไอ้คำดูถูกอะ มันสะท้อนความจริงเกี่ยวกับตัวเราหรือเปล่า หรือไอ้คำดูถูกที่มันมาจากปากของคนคนนั้นน่ะ มันกำลังสะท้อนมุมมองแย่ๆของคนคนนั้นอยู่ใช่ไหม เออ บางทีนะ คนที่เลือกที่จะดูถูกคนอื่นน่ะ เป็นเพราะมันไม่มีเรื่องดีในตัวไง มีปมก็เป็นไปได้นะครับ คำดูถูกส่วนใหญ่เนี่ย มันมักจะออกมาในมุมของการ เอ่อ สะท้อนถึงความไม่ดีของคนคนนั้น หรือความไม่มีความสามารถในเรื่องนั้นๆของคนคนนั้นด้วย เขาก็เลยต้องการทำให้ตัวเองดูดี ด้วยการดูถูกเพื่อลดคุณค่าของเราลงนะครับ ข้อที่สอง ตอบโต้กับคำดูถูกดูแคลนอย่างเหนือชั้น เมื่อเราต้องเจอกับคำดูถูกดูแคลนนะครับ เอาจริงๆเราก็มีสามทางเลือกนั่นแหละ ทางเลือกที่หนึ่ง เงียบ ไม่ตอบโต้ ถ้าไม่ตอบโต้นี้นะ มันก็คือการบอกว่าคำพูดของไอ้คนที่ดูถูกเราอ่ะ มันไม่ได้มีพลังทำลายล้างมากพอที่จะมากระทบเรานั่นเอง คือการเงียบก็เฉยไปเลย ทำเบลอไม่รู้ ไม่รู้ ไม่สนใจอย่างเงี้ย เออ อย่างนี้ก็ ก็ดี ถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการเหมือนกันนะ ข้อที่สอง ตอบกลับอย่างมั่นใจ อ่า เช่น ขอบคุณสำหรับความคิดเห็น แต่เราอ่ะขอพิสูจน์ด้วยผลงานแทนคำพูดดีกว่า อะไรเงี้ย เป็นต้น ก็ ก็แบบนี้ก็ดูแสบๆคันๆดีเหมือนกันนะ ข้อที่สาม เปลี่ยนบรรยากาศ เออ พอได้ยินคำดูถูกที่เขามาพูดว่าเรา เราก็หัวเราะเบาๆ อ่า เช่น เอ้ย แหม ใช้คำพูดรุนแรงขนาดนี้ แสดงว่าตั้งใจแน่เลยใช่ไหม ตั้งใจจะเล่นเราแน่เลยใช่ไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้น ทั้งสามอย่างเนี่ยมันเป็นการ เอ่อ หมายถึงว่ามันเป็นการปก ปกป้องไม่ให้เราเนี่ย แล้วก็ป้องกันเนาะ ไม่ให้เราแสดงอารมณ์เสียออกมานะครับ ยังทำให้เราเนี่ยดูมั่นใจในตัวเองได้อีกด้วยนะครับ ข้อที่สาม ใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดัน เอ่อ ใช้ยังไงเป็นแรงผลักดันนะครับ แน่นอนมันเจ็บปวดทุกคนแหละ เวลาโดนดูถูกอะ แล้วก็มันจะเจ็บปวดมาก ถ้าเราไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ตัวเองยังไงว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ลองคิดถึงในชีวิตความเป็นจริงดิ มีคดีความมากมายนะครับ ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะ ในประเทศไทยก็เหมือนกันน่ะ บางทีคนที่ถูกต้องอ่ะ กลับถูกมองเป็นคนผิดใช่ไหม เออ อย่างเงี้ย มันก็ ก็มีเนาะ แล้วมันอึดอัดไหมล่ะ พิสูจน์ไม่ได้นะ เออ หรืออย่างเรื่องราวของเราบางช่วงบางตอนในอดีตอะ ถ้าตอนเราเรียนหนังสือก็น่าจะมีครูหรือใครก็แล้วแต่นะ ที่พูดประมาณว่าเราอะจะไปได้ไม่ถึงไหน เออ หรือว่าอาจจะเป็นอดีตหัวหน้าก็ได้ที่บอกว่าคนแบบเราไม่มีความ ไม่มีวัน ไม่มีวันหรือไม่มีหวังในการจะประสบความสำเร็จได้อย่างเงี้ย อืม ไอ้การที่ได้ยินแบบนี้ ณ เวลาตอนนั้นเนี่ย มันจะไปพิสูจน์ตัวเองยังไงอ่ะ มัน มันไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหม มันก็รู้สึกแย่จริงๆนะ อึดอัด เพราะว่าเราเองก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองไงว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ด้วยเวลาที่มันจำกัด มันก็เจ็บปวดนั่นเอง ดังนั้นคำพูดคำดูถูกเหล่านี้เนี่ย ต้องสู้กับมัน เอามันเป็นแรงผลักดัน และพิสูจน์ให้คนที่พูดเห็นว่า พวกเขาอะประเมินมูลค่าและความสามารถในตัวเราอะต่ำเกินไปนะฮะ มันอาจจะดูยาวหน่อยนะในการพิสูจน์ แต่ผมว่ามัน มันสวยอะ มันสวยงามถ้าทำทางนี้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมากำหนดคุณค่าในตัวเราเอง คำพูดของคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเราเป็นใครนะนะครับ มันคือความคิดเห็นของเขา และหลายครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงด้วย คนที่รู้จักตัวเราดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ดังนั้นทุกครั้งที่มีคำพูดดูถูกเข้ามา ให้พูดกับตัวเองว่า เราอะเป็นคนมีค่า และไม่มีคำพูดใดๆก็ตาม ที่จะมาลดคุณค่าของเราได้ ถ้ามีเพิ่มวงเล็บก็ดีนะ เราเป็นคนมีค่า และไม่มีคำพูดใดๆ จากคน toxic หรือจากคนที่มันเป็นศัตรูเราอะ จะมาสามารถลดคุณค่าตรงนี้ได้ ข้อที่ห้า ถ้ามันรับมือไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเลือกเดินออกมาจาก toxic เหล่านั้น อืม ถ้าเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขารู้สึกว่าการดูถูกเป็นเรื่องปกติ อืม อาจจะต้องตั้งคำถามใหม่แล้วแหละว่า ถ้าที่ทำงานปัจจุบันเราเป็นแบบนี้ สถานที่ทำงานแห่งนี้ยังเหมาะสมกับเราหรือไม่ หรือมีที่อื่นไหม ที่เราจะสามารถเติบโตและได้รับความเคารพมากกว่านี้ เออ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าการเดินออกจากสิ่งที่มันเป็นเรื่องแย่ๆ เช่น เอ่อ สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ไม่ดี เป็น toxic environment เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราหนีปัญหานะ แต่มันเป็นการรักษาตัวเองนั่นเองนะครับ เออ น่าสนใจประเด็นนี้นะ นะฮะ โอเค ข้อที่หกนะครับ ทำให้คำดูถูกกลายเป็นบทเรียนนะครับ บางครั้งนะ คำดูถูกอาจจะมีความจริงบางส่วน ซึ่งเราอาจจะไม่ยอมรับ ดังนั้นเราควรจะต้องใช้โอกาสนี้แหละ เมื่อโดนดูถูกเนี่ย ก็มอง ก็ต้องมองมันในอีกแง่มุมหนึ่งว่า ในเรื่องนี้มันมีสิ่งไหน สิ่งใดบ้างที่เราน่าจะปรับปรุงมันได้ ถ้ามีก็จงปรับปรุงมันนะครับ ใช้มันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องปล่อยคำดูถูกเหล่านั้นไปนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะ สร้างความสำเร็จให้เป็นคำตอบ ความสำเร็จคือคำตอบที่ดีที่สุด ที่ใช้ในการเผชิญหน้ากับคำดูถูกได้ดี ความหมายคือโดนดูถูกมา ไอ้คนดูถูกเรามันก็ต้องหาเรื่องที่เรายังไม่มียังไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราทำได้ดี แล้วก็มีได้เนี่ย ไอ้คำดูถูกเหล่านี้มันก็จะหมดไปนะครับ อ่า ถ้าคุณบอกว่าทำไม่ได้มันก็จบเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณทำได้ แต่ต้องใช้เวลาและความพยายามพิสูจน์เนี่ย เพื่อให้เขาเห็นว่าเขาคิดผิด อันเนี้ยผมว่าต้องทำ ต้องทำ อืม ข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปด ต้องเติมกำลัง กำลังใจให้กับตัวเองบ้าง หมั่นให้กำลังใจตัวเองบ้างนะครับ เราจะรับมือกับคำดูถูกเหล่านี้ได้เราต้องมีกำลังใจเนาะ เราต้องมีพลังบวกที่เติมเข้าไปในร่างกายเราทุกๆวันด้วย เช่น อาจจะต้องลองจดบันทึกสิ่งที่เราทำได้ดี หรือความสำเร็จที่เราเคยทำผ่านมานะครับ แล้วก็ย้ำเตือนกับตัวเองบ่อยๆว่า เราไม่ได้อยู่ทำงานที่ใดก็ตามเพื่อพิสูจน์ใคร แต่เราอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ให้ใครๆเห็นว่าเราทำได้นั่นเองนะครับ บทสรุปนะฮะ เลือกที่จะเป็นผู้ชนะนะครับ ไม่ใช่เหยื่อนะครับ การดูถูกมันเป็นเหมือนแบบทดสอบของจิตใจ อย่าให้คำพูดเหล่านั้นนะครับ มากลายเป็นโซ่ที่ผูกมัดเราจนจมลงไปนะครับ แล้วก็จงใช้มันเป็นบันได เปลี่ยนตรงนั้นแหละ จากโซ่ให้เป็นบันไดซะ ที่พาเราไปสูงกว่า หรืออยู่บนตำแหน่งที่ดีกว่าคนพูดนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่ดูถูกเราวันนี้ อาจจะเป็นคนที่ยกย่องเราในวันหน้าก็ได้ นะฮะ ก็เปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นพลังนะครับ รับมือกับคำดูถูกแย่ๆ แล้วก็สร้างความ ความสำเร็จบนความท้าทาย ผมเชื่อว่าทั้งแปดข้อนี้ มันมีที่มาที่ไปที่ มีประโยชน์ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยเอามันไปใช้อย่างจริงจังเนี่ย เราก็จะเอาชนะ พวกคำดูถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ และ ข้อดีอย่างนึงก็คือ เราก็จะไม่กลายเป็นคนแบบนี้ที่ชอบดูถูกคนอื่น ไปด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดรพีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน